ข้าวทิ้งนาลาลวงสู่สวงสวรรค์ เลี้ยงผู้คนอิ่มพีมันสุขสันหลาย ไล่ความหิวจากท้องไส้ ทั้งหญิงชาย มิอดตายดอกชาวนาน่าติดตาม เอาละครับสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย ขอสวัสดีแฟนช่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ปู่เยี่ยมก็จะพามาชมนะครับท้องทุ่งนา หลังเก็บเกี่ยวข้าวออกไปแล้วนะครับผมเป็นยังไง ก็เหลือแต่ตอซังนี่แหละครับ เหลือแต่ตอซังเท่าเฝ้าท้องทุ่ง ข้าวคงมุ่ง สู่ยุ้งฉางวางโรงสี เป็นข้าวขาวหอมนาน ทานหมื่นปี ทุกชีวี โตด้วยข้าว โอ้ชาวนา <laughs> ว่าไปละครับผม เรามาติดตามเลขชุดนัดแล้วต้องมานะครับผม นัดแล้วต้องมานัดแล้วต้องมา สองตัวเท่านั้น อันนี้ก็เป็นต้นขวัญข้าวนะครับปู่เยี่ยมปักใส่ต้นขวัญข้าว ในต้นขวัญข้าวก็ใส่ ไข่แล้วครับไข่ต้มหนึ่งลูกหนึ่งฟองแล้วครับแล้วก็มีข้าวเหนียวปั้น แล้วก็จะได้ทำการเชิญขวัญข้าวขึ้นจากนานะครับผม แล้วก็กวาดไปรอบๆนาแล้วครับเชิญขวัญข้าวขึ้นสู่เล้านะครับ มาเยอะมาเยอะขวัญเยอะมาเยอะขวัญเยอะ ขวัญเขาเจ้าอยู่นา ขวัญเขาเจ้าอยู่นา ขึ้นมา ที่ยุงช้างพ่อเลือนลาง จากถิ่นตม ลันลาลาลันลาเอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ไปชมตัวเลขกันต่อนะครับ มาชมตัวเลขกันต่อนะครับ วันนี้ลมพัดจัดนะครับผม ชมตัวเลขกันต่อ ในชุดนัดแล้วต้องมานะครับ ซ้ายกับขวาต้องชนกันอ้าวมาดู นะครับวันที่1 ธันวา 2564นัดแล้วต้องมาจะต้องมาเลขอะไรนะครับผม ออกไปแล้วออกไปแล้ว032761เลขล่างที่57นะครับผม ออกไปแล้วเราก็ต้องมาหางวดวันที่1 ธันวาต่อนะครับ761ตั้งที่หลักหนึ่งนะครับผม ในช่องนี้นะครับผมนอ แล้วก็ลูกศร แปลว่าเดินหน้านะครับ เราก็เขียนตัวเลขลงไปนะดูตามนะครับ นี่นะครับ12 12เริ่มที่12 3 4แล้วก็วกลงมา5 6 7 8นะครับห้องที่1ห้องที่2 9 0 1 2 3 4 5 6จับยิงทะแยงกันไปเลย5 6ยิงใส่90 7 8ยิงใส่12นี่5 6เห็นไหม เขียน เส้นชี้ไว้อยู่5 6ไปที่90 7 8ไปที่12นะครับผม ประกบกันเลยได้ตัวไหนครับได้5 9 5 0 6 9 6 0 7 1 7 2 8 1 8 2นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ ก็ตั้งที่1เหมือนกันนะครับ ลูกศรชี้ เขียนว่าถอถุงลูกศรชี้มาแปลว่าถอยนะครับผม แปลว่าถอยหลังนะครับก็เขียนที่เลข1เหมือนกันละครับ1แต่เดินถอยเดินแบบไหน10ก็ถอยไปที่98นะครับวกลงมาที่76แล้วก็54นะครับในห้องที่1นี่ครับนะนี่นะตรงนี้นะ ถอย เอาห้องนี้นะครับ54 76 54ก็ถอยไปอีกเป็น32 10 98 76นะครับผม ก็ประกบกันที่ได้ที่73 72 63 62 51 50 41 40นะครับผม จับตัวเลขทั้งสองฝั่งมาชนกันเลยผลลัพธ์ที่ได้ที่ประกบกันนะครับ ก็จะได้5005 72 27นะครับผม ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็5005 2772ชนกันที่50กับ27ครับ จะมาตัวไหนนี่เขียนไว้ว่าชน x เท่ากับเท่าไหร่ หมายถึงว่าจะมาตัวไหนนะครับผม อันนี้เป็นชุดนัดแล้วต้องมาในงวดวันที่1 ธันวาคม 2564นะครับ ชนกันที่50กับ72นะครับถ้ากลับก็เป็น05กับ27ใครชอบ50ยกมือขึ้น ใครชอบ05ยกมือขึ้น27ละครับ72ละครับมาประมาณนั้นนะครับผม ทวนให้ได้ไหมงวดก่อนเข้าไหมเข้าไหมถ่ายทำไปแล้วอยู่ในแผ่นนี้แหละเดี๋ยวจะทวนให้ดูนะครับผม รอสักครู่นะรอสักครู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับเห็นไหม ใบไม้ปลิวไสวเลยนะครับลมพัดจัดนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ลมพัดไปซะแล้วมาใหม่ยกมาใหม่ ลมพัดจัดลมพัดจัด ทวนให้นะครับผมนัดแล้วต้องมางวดวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับ เลขที่ออก045 037นะครับผม อันนี้ถอยหลังถอยหลังอันนี้เดินหน้ามาดูเดินหน้าก่อนนะครับ ตั้งที่หลักเกตนะครับมา78901234นะครับ แล้วก็วกไปที่56789012นะครับผม ขีดเส้น12ไปหา56 34ไปหา78ประกบกันเลย ได้ที่15 16 25 26 37 38 47 48ชุดถอยนะครับถอยก็ตั้งเลข7เหมือนกันนะครับ037ก็ตั้ง7ถอยหลังไปเลย ถอยหลังได้ตัวไหนได้76ครับ76 54 32 10ทางนี้ก็ถอยจาก10ก็เป็น98 76 54 32นะครับ ขีดเส้นโยงใส่กันเลย32ไปจับที่98 10ไปจับที่76นะครับนี่ ไปจับที่76ประกบกันเลยได้39 38 29 28 17 16 07 06นะครับผม มาลองมาดูผลของการชนที่ตัวไหนนะครับ ชนที่38กับ16ครับ ถ้าเขียนกลับก็เป็น83กับ61ละครับ ชอบ38นะครับแต่เลขไปเข้าที่61นะครับผม28กับ17นี่เขียนลดลงมาเฉยนะครับ กลัวว่ามันจะวิ่งมาตรง28กับ17แต่แท้ที่จริงชนแค่2ตัวนะครับ37กับ16 38กับ8361 3816นะครับผม ก็เข้าที่16ป้ายนะครับตามระเบียบ นะครับนัดแล้วต้องมางวดวันที่16พฤศจิกายนก็จับได้แค่2ตัวแล้วครับ3816 8361กลับกันได้นะครับผม สำหรับงวดนี้อยู่ไหนอยู่ไหนลมพัดไปซะแล้ว ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทวนอีกครั้งหนึ่ง อ้าวสำหรับงวดนี้นะครับวันที่1 ธันวาคม 2564นัดแล้วต้องมาก็มาที่50057227ละครับ ชนแค่2ตัว งวดนี้จะปังไหมจะปังไหมในชุดที่มีชื่อว่า นัดแล้วต้องมานะครับผม สูตรใหม่ปู่เยี่ยมถอยหน้าเดินหน้ากับถอยหลังให้ชนกันได้แค่2ตัวนะครับ ใครอยากจับหลักร้อยนะครับผมก็ต้องตามเอาหมากร้อยที่ ชุดหมากล้อมแล้วครับ ชุดหมากล้อมจะมีหลักร้อยติดมาให้นะครับผมในห้องบน1ตัว ถ้าเลขมา05ไม่ไกลกันนะครับผมหลักร้อย805 605ไปทำนองนั้นนะครับผม ถ้ามา27หลักร้อยอยู่ที่ไหน527นะครับผม มาเลขออกหลักหน่วยเป็น1นะครับมันเคยออกนะครับ861ถ้า861แล้วมันไปออกที่ตัวไหนรู้ไหมครับผมมันไปออกที่17นะครับผม ออกที่17 1771นะเรามีตรงนี้นะ เห็นไหมอยู่ข้างบน72นะ1771มันไปออก517ใช่ไหม เลขออกครั้งที่2ก็คือ261นะครับผม หลัก61นะ261หลังจาก61มันมาออกที่50ครับนี่ตัวนี้ตัวเดิมนะครับผม50นี่เห็นไหม แต่ว่าตัว2772ยังไม่เคยออกนะครับผม ยังไม่เคยออก อันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมอาจจะมาได้ อ้าวในชุดนั้นแล้วต้องมานะครับปู่เยี่ยมก็ให้เป็นแนวทางนะครับ เอาไว้จัดซื้อจัดหา รัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1รางวัลที่2กันนะครับผมเอาตัวเลขนี้ไปจัดวิ่งจัดซื้อจัดหา นะครับไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมอ้าวปู่เยี่ยมอำลาพาจากเท่านี้นะครับ ในคลิปที่มีชื่อว่า นัดแล้วต้องมานะครับ ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว ไม่ผิดหวังก็ต้องติดตามชุดหมากล้อมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ปู่เยี่ยมบอกไว้แล้ว2คลิปนะครับ มีคนทำเงินได้เป็นล้านแล้วนะครับถึงห้องล้านแล้วนะครับ ในชุดหมากล้อมนะครับ ตาดีได้ตาใบเสียละครับผม ผู้มีสติปัญญากับเพ่งเล็ง จับใส่เอาพากันถือ761 ฮ่าฮ่า จังๆนะครับ FC แฟนช่องโทรมาคุยให้ฟังแล้วนะครับผม ท่านที่ยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องใช้สติพิจารณาล่ะครับ ติดตามกันต่อไป นะครับ จับให้มั่นคั้นให้ตายนะครับ จับให้มั่นคั้นให้ตายนะครับ ปู่เยี่ยมให้เป็นแนวทางแล้ว ต้องจับเองแล้วครับ ใครเก่งไม่สู้เราเก่งหรอกครับ ใครรู้ไม่สู้เรารู้นะครับ ความรู้เสริมไว้ที่ตัวเรา นะครับ ดีที่สุดนะครับผม มาอำลา เท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะครับผม ชมท้องทุ่ง ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนา ร่มไม้ชายคา นะครับ เย็น บ่อปูบ่อปลา อ๋อ นี่แล้วกระท่อมคำนวณนะครับผมก็เต็มไปด้วยตัวเลข กระท่อมคำนวณ กระท่อมคำนวณ ปู่เยี่ยมก็มานั่งคำนวณอยู่ตรงนี้แหละ นะครับผม ขาตั้งกล้องสั่งซื้อใหม่แล้วครับผม ตอนนี้สามารถติดตั้งตามต้นไม้ ไม่สั่นไม่ไหวให้แล้วนะครับผม แต่ตัวเดิมก็ยังใช้อยู่นะครับ ตัวนี้จับเดินถ่ายได้ แต่สั่นไหวนิดหน่อย เห็นแต่ตอซังจริงๆนะครับผม กราบลา FC แฟนช่องเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม